นั่นแหละจั่งว่า ถ้าเฮาบ่สังเกตใจของเจ้าของ จิตใจของเจ้าของอีหลีเนี่ย บ่นำธรรมะอันนี้เข้าไปเทียบจริงๆ เนี่ย โอ้ มันยากอยู่เด้ จั่งซั้นแล้ว หาไปหามา มีไปมีมา มีมามีไป ทุกข์ซ้ำ เห็นบ่ล่ะ เป็นหนี้เป็นสินก็ได้ล้าน จั่งซั้นแล้ว นั่นแหละ จั่งว่า โลกกับธรรมให้มันตีคู่กันแน่ อย่าเอาแต่โลกหลาย หามาได้หลายๆ สุดท้ายมันคือเป็นหนี้ เอา มันหังมีเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเอง เพราะว่าเจ้าคิดแต่สิหา คิดแต่สิได้ คิดแต่สิเอาอย่างเดียวเด้ มันตายตอนระวังนรกกับเปรตกับอสุรกายอยู่นำกันเลยเด้ตอนนั้น บ่ทันได้เว้าเดรัจฉานว่านรกกับเปรตโลด ตอนนี้คิดหาสิไปขายของมาหั่นไปเฮ็ดจั่งซั้นซี้ ห่างเทื่อกับหนูเข้าไปแล่นกัดของกัดนั่นก็ได้สูนใส่มันอีก หากลับมาดักอีกเนาะ หายามาเบียมัน หากาวมาดักมัน ตีกันฆ่ามัน ธรรมดาบ่ ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นหนทางอะ เข้าไปสู่อบายเบิดเด้อพวกนี้ นรกนั่นแหละ ลงนรกเบิดนั่นแหละพวกจั่งซี้ เขามาขาย เขามาเลือกของ จับไปจับมาจั่งซี้ แม่นตาเหลือกของเขาเด้ เขาบ่ซื้อก็อีห่านี่ ว่าเด้ <laughs> เป็นอารมณ์เด้พวกนี้ อีห่านี่บายของกู ขี้คร้านจัดใหม่เด้บัดนี้ เนาะ อีหลีนั่นแหละ เป็นจั่งซั้นอีหลีเด้ จัดใหม่ โอ้ย อีห่าเอ้ย บายของกูก็บ่เอาของกู ก็จ่มไปแต่ของคนเดียว ความรู้สึกมันเกิด จักว่าล่ะ เซาเฮ็ดเด้อบัดนี้ ไก่มันกินแหน่ สแต็กแต่ของแดงเบิ่งมันสิแตกออกดอก <laughs> ผีเสื้อสมุทรใหญ่ <laughs> เห็นจะบอกเพิ่นย่าง มันสิแตกออกกระเด็น พุง <laughs> นี่แหละ ขนาดมาอยู่นี่ ขนาดมาอยู่ เฮาด่าซุมื้อซุมื้อก็ยังบ่ได้เอาใส่ในใจเด้ บ่เข้าสมองนั่นนะ หรือว่ามาซึมนำใจคำใดก็บ่รู้ บ่มีสมองคือกันนั่นแหละ <laughs> มาภาวนาจั่งใดยังไปใส่ศูนย์มันเนี่ย ถ้าว่าปลูกสิ่งปลูกของไผก็ดีเนาะ ปลูกผัก ผักหยังก็ซ่าง ปลูกบักถั่ว ปลูกบักแตงเนาะ ถ้าเพลี้ยขึ้นเอาแล้ว หาแนวมาสีดล่ะ แม่นบ่ล่ะ สีด ให้มันตาย มันเท่าใดร้อย เท่าใดพัน เท่าใดแสนชีวิต จื่อได้บ่ล่ะ นับได้บ่ล่ะ นั่นแหล้ว ถ้าพวกเจ้าบ่พ้นนะ ได้เป็นเบิดทุกอย่างในหั่นเด้อ ถ้าบ่พ้น อยากบ่ อย่างน้อยๆ โสดาบัน <laughs> บ่ซั้นได้เป็นเบิดทุกตัวเพลี้ย โตเพลี้ย โตมด โตไม้ โตแมง โตทุกอย่างเลยที่เฮ็ดมาฆ่ามา ได้รับเบิดทุกเศษส่วนนะ วิธีที่สิพ้นมันก็มีอยู่ดอก เอาเฉพาะพระรัตนตรัยอย่างเดียวเป็นที่พึ่ง เป็นที่กระทำตาม ที่มีเบิดผีสางนางไม้ฤกษ์งามยามดี บ่มี <coughs> นี่ก็ชนะที่หนึ่งแล้ว จักบ่ เพราะว่าความคิดของเฮามันสิบ่แล่นเข้าไปว่า โอ้ มื้อนี้ลืมซื้อน้ำแดงมาบูชา น้ำแดงมาอัน ให้อัน อิหยังกะอันจังซี่ <laughs> นายกวัก <laughs> นายกวัก นางกวัก กุมารทอง วะ เนาะ บูชานั่นอันนี้ ศาลอันนั้น ศาลอันนี้ ให้เขาไปขายของซอย เบ้ย แต่ของเมื่อย หัวหอบ หัวหอบ เมื่อยใหญ่ หัวยางเงิน โอ้ย เห็นว่าพวกนั้นมันสิไปแบกของซอยเด้ มันจัดของซอยอยู่บ่ บักน้อยๆ นั่นก็เลย เนาะ แล้วของขี้ตั๋วแหม เดี๋ยวก็ซื้อน้ำแดงน้ำเขียว ซื้อตุ๊กตาตูนกระต่าย ไปเทิร์นไปหกเหื่อ โอ้ย จักว่าแม่นหยัง นี่แหละมีแต่ความเกิดเบิดเด้ จักว่านี่ นั่นแหละ ถือเอาพระรัตนตรัยอย่างเดียวเด้อ เป็นทางไปจากพ้นนั่นน่ะ ที่สิพ้นไปเลยก็คือต้องเอาภาวนาเข้ามากำกับนำแน่ อย่างน้อยๆ ก็มันได้โสดาบันนั่นแหละ แม่นบ่ได้ก็ ถ้าเกิดไปเกิดเป็นพรหม แต่ว่าเฮาฟังธรรมอันโดยอริยสัจสี่ไว้ ปฏิจจสมุปบาทไว้ อนัตตลักขณะ อทิตตะไว้จังซี้ ยังมีโอกาสบรรลุได้ข้างบนเด้อ แต่ให้มันพ้นตอนใจสิขาดสุดท้ายก่อนเด้อ ไผก็ดี พ้นอบายเด้ ขึ้นไปเทวดาเนี่ยมันยังพอมีโอกาสอยู่ คือจั่งเฮาแสดงธรรมเทศน์อยู่เดี๋ยวนี้ ดังไปเบิดบ่สุด ทั่วจักรวาลก็แล้วกัน ดังไปจังซี้ ผู้เขาฟังเขาก็ฟังไป คือเฮาฟัง คือเฮาฟัง ของเขามีสั่งสมของเก่าไว้แล้ว จากพุทธเจ้าองค์นั้น จากองค์นั้น องค์นั้น องค์นั้น มาต่อปั๊บ ยับขึ้นเลยก็มี เป็นจั่งซั้น แต่ว่ามีวิธีแก้อยู่ เฮาสิเอาจากจิตสู่จิตเลย ให้สังเกตจิต ความคิดของเจ้าของเอง แล้วก็เบิ่งความรู้สึกของเจ้าของ เปรียบเทียบเอาเลย เปรียบเทียบ ถ้าเกิดอารมณ์ปุ๊บนี่ รีบกลับมา รีบกลับมา กลับมาไส กลับมาลมหายใจ กลับมาอยู่ในความรู้สึกเจ้าของเอง กลับมาอยู่ในอาการปีติเจ้าของเอง เนี่ย ภพมันสิเกิดบ่ได้ มันสิคิดว่า ไอ้ตัวฌานตัวนี้ สมถะตัวนี้ หรือฌานตัวนี้ มันสิคอยจับดักดอก จับดักความคิดเจ้าของ ไปแล้วเนาะนี่ ดึงกลับมา ไปแล้วเนาะ ดึงกลับมา มันก็คอยเห็นไปเลยดอก ความเกิดความดับ เกิดคิดถึง ดึงกลับมา แล้วเอิ้นว่าดับ คิดไปมาดับ มันก็รู้ทันเขาทันเขา มันก็สร้างอารมณ์บ่ได้ เมื่ออารมณ์บ่เกิดแล้ว ภพก็ดับไปเลยเด้อ เฮ็ดไปเรื่อยๆ พวกอันบ่ฟังธรรม พวกถือผีสางนางไม้เทวดานั่นน่ะ แล้วแต่เขา จักบ่ล่ะ ตะกี้พวกเฮาเป็นทุกคนนั่นแหละ เวลาไปปลูกอีหยังเขา เพลี้ยมา คิดหายาฆ่าแมลงโลด แม่นบ่ ตะกี้มียาโคลิดอนเนาะ ดัง เดี๋ยวนี้จักยาหยัง มีรุนแรงกว่าเก่าอีก <laughs> มาฉีด นี่แหละจั่งว่าพาพวกเจ้าปลูกต้นไม้ต้นไหล ต้นของอยู่ของกินให้เบิ่ง บ่เห็นว่าสิไปฉีดหยังเด้ล่ะ มันคือได้กินอยู่ ดกอีกต่างหากเนาะ เพลี้ยก็มี แมงเจาะใบก็มี แต่ว่ามันคือเป็นหมากอยู่ จั่งซั้นแล้ว แต่ว่าปลูกเป็นของเจ้าของมันเป็นโลดดอก อันพวกอันปลูกบักถั่วอยู่นาจั่งซี้ ปลูกไว้ขายจั่งซี้นะ เอาเพลี้ยมาเอาแล้ว เพิ่นไปหาซื้อยาโพลิดอนว่ะ ยาฉีดแมลงน่ะ ยาอิหยังแน่น่ะ ยาฆ่ามดฆ่าแมงมันเฮ็ดเบิด ฆ่าเสี้ยนดินก็มีเนาะ อิหยังล่ะ เขาเอิ้นหยังบุ ลืมแล้ว หลายอย่างเด้อ <coughs> กินแต่เจ้าของ เฮาคิดเบิ่ง มันเป็นตามาเกิดอีกอยู่บ่พวกเฮามัน เฮ็ดอีหยังไว้อย่าลืมเด้อ ได้เป็นเบิดซุแนว ถ้าบ่พ้นนะ เจ้าฆ่าไฮจักโต พญาสินเจ้าเคยฆ่าไก่บ่ เจ้าคิดว่าเจ้ามันเป็นตาไก่ตัวเดียวติ มันแม่นเด้ ไฮไก่อยู่ในหั่นเท่าใดหมื่นเด้นั่นน่ะ แต่ระวังดีๆ ถ้าเจ้าบ่เบิ่งหูดังเจ้าดีๆ ไปเกิดเป็นไฮโลด <laughs> เป็นเท่าใดชีวิตนะ อายุมันสั้นดอก อายุมันอาทิตย์เดียว อายุมัน แต่ว่าเจ้าฆ่าไปจักโตบัด <laughs> แต่อยู่เท่าอาทิตย์หนึ่ง ยังเจ็บปวด ยังทรมาน ฆ่าไปจักโต ไฮไก่ ไฮเป็ด เนาะ สารพัด ว่าพวกเฮาพยายาม พยายามอยู่กับตัวเองให้มาก มันนั่งเห็นดอก <coughs> คือจั่งคนสำคัญที่จิตสุดท้ายก่อนตายนี่แหละ คือแม่ใหญ่หยังหลังอัน ยายแม่มด ข้อยลืมชื่อลาว ยายเลี้ยงบ่ พวกเจ้าสวดมนต์จนตายนำกันบ่แม่นบ่ ก็จั่งซั้นแหล้ว คิดจะบอกว่าเขาสิไปตกต่ำ แม่นบ่ล่ะ บ่ได้ตกต่ำเด้ เขาเกาะอยู่พี้ จั่งซั้นแหล้ว สวดมนต์จนตายแหม พูดถึง คอยอ่อยลง อ่อยลง อ่อยลง บัดนี้มันเหลือแต่ตัวลมหายใจแบบกับชีวิตตัวนี้ แต่ว่าตัวคุณขึ้นแล้วเด้ จักว่าล่ะ คือพวกเจ้านอนสวดมนต์นำกัน แต่คือว่าตายนำกันกับลาวโลด <laughs> <laughs> จั่งซั้นแหละ แม่นตั๊วเนาะ ก็เขารู้ฮอดมื้อตายพุ้นเนาะ ก่อนที่สิตายลาวให้เฮาไปเว้าเทศน์ให้ฟังก่อนแม่นบ่ล่ะ ก็ไปเทศน์ให้ฟังเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ สัพเพเหระไปเรื่อยนี่นะ คนมันสิตายมันมีหม่องเกาะ รู้จักบ่ล่ะ เพิ่น หนึ่งเพิ่นถวายสังฆทานไว้เด้ นี่อันหนึ่งป้องกัน เห็นบ่นี่ ถวายสังฆทาน อุทิศบุญ ก็เรียกว่าให้ใต้โต๊ะเทวดา <laughs> เพราะว่าเขาสิเตือนเด้ รู้จักบ่ล่ะ ถ้าความคิดตัวนั้น มันสิแวบไปหน้า มันสิแวบไปห่วงคนนั้นผู้นี้ปุ๊บ เทวดาสิได้รับส่วนบุญตัวนั้นปุ๊บ อย่าคิดแนวนั้นแหม ไปอยู่นำข่อยพี้โลด พุ้น ขึ้นบนพุ้น จักว่านี่คือตัวป้องกันสังฆทานนั่นน่ะ ถวายสังฆทานแล้ว แต่ว่านี่เราบ่ได้คิดตรงนั้นเลย เราอยู่กับบทสวดมนต์มันสูงกว่าเก่าอีกนะ เว้าได้โดยหลักการน่ะ พวกตายในสวดมนต์น่ะ สัญญามาพุ้น ชั้นสามพุ้น จักว่าล่ะ พวกนี้ พวกบ้าสวดมนต์ <laughs> แต่ว่าก็ดีเด้ จักว่าเขาสามารถขึ้นไปบนได้อีก พวกนี้ จากเทวดาสู่เทวดา ขึ้นไปอีก ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยได้ พวกนี้ แล้ว <coughs> อย่างน้อยๆ อยู่สัญญามา จักว่าล่ะ ไว้ไปนำนะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยาไปเลย มีสิทธิ์ขึ้นบนไปเรื่อยดอก แล้วก็อีก คนเป็นโรคกระดูกผุเนาะ มะเร็งกระดูกผุเนาะ มันเจ็บมันปวดเด้ ลาวบ่เจ็บบ่ปวดเด้ มันแปลกบ่ล่ะ งูไต่ขาเพิ่นอยู่นี่เนาะ <laughs> เตะงูเด้ซั่น <laughs> ขาหักคอหักจังซี่ก็ต้องแต่งเลย บ่เจ็บ แล้วคนทรงฌานจื่อไว้แน่ ไผก็เลย มันเจ็บดอก คนทรงฌานเป็นจั่งซั้น บ่เจ็บ สะสมไปเรื่อยๆ ก็บ่แม่นว่าสิมาเฮ็ดคราวเดียวก็จ่ออยู่สิได้ส่ำเพิ่นโลดเนาะ เวลาเกิดวิกฤตเหตุการณ์ มันสิรวมให้ดอก นั่นแหละจะรู้จักว่าผู้ใดมีบุญบารมีหรือบ่บุญบารมี ในสิ่งที่ตัวเองสะสมไว้ มันสิรักษาตัวของตอนนั้นแหละ คนเฮาน่ะบ่สร้างเหตุจักเอาแต่ผล ลาวมาภาวนานำเฮามันเท่าใดปีแล้ว 3 ปี 4 ปีพุ้นเด้ ลาวจั่งตาย แม่นบ่ล่ะ เพียงสั้นตัว มีแต่คนตายง่ายๆดอกที่มาภาวนาอยู่นี่ บ่ค่อยเจ็บค่อยป่วยปานใดดอก ยายเอียกอิหยังอีกผู้หนึ่ง ยายอยู่บ้านโพนเมือง ยายลักปลาข่อนน่ะนะ เอ้ย ฮะ ยายผิด ยายผิดลักปลาข่อนนะ <laughs> ก็ธรรมดาเนาะ คนหากินเลี้ยงลูกเนาะ ปลาข่อนก็แม่นปลาข่อนผู้อื่นดอก พี่น้องเจ้าของนั่นแหละ พอดีเสียงปลามันดิ้นแฮง ตรับ ตรับ ตรับเลย <laughs> ปลาสูตร มันดิ้นแฮงเด้ปลาสูตร มันเบิดน้ำ แล้วก็เหลียวพุ้นเหลียวพี้ เอากะคุ กะตา กะตาห้อยศอก เหลียวพุ้นเหลียวพี้ บ่มีไผก็ยองยองยองลงไป กำหมดตัวใหญ่ๆ กำแล้วมาใส่ไว้ บัดยามสิคืนมาเนาะ ลาวสิเอามือลูบ ลูบฮอยลาวเด้ <laughs> ลูบฮอยตีน จักว่าล่ะ ลูบฮอยตีนมา แต่ย้านเขาจับได้ จักว่า ลูบตีนมา ลูบมาก็ค่อยเอาขาเข้าขึ้นเทิงคันนา ลูบ ลูบ ลูบลงเลย <laughs> แต่อยากหัวบ่ <coughs> เฮาเว้าเรื่องของเพิ่นเด้ซะ เพิ่นไปว่า อันไผเว้าให้เพิ่นฟัง เพิ่นคือฮู้ว่าเด้ แต่ของยังบ่กล้าเว้าให้ผู้อื่นฟัง เพราะว่าแต่ของขี้ลัก <laughs> ไผสิไปเว้าให้ฟัง นั่นแหล้ว เอาลูบ ลูบ ลูบ ลูบเพิ่นมาเด้อซั่น ยังว่าอัน ไปหาตู้ผู้อื่นว่า ไปเว้าให้เพิ่นฟัง แต่ของก็บ่ทันได้เว้า บ่ทันได้เปิดเผยจักเทื่อ จักบ่ แต่ว่าไปลักของเขา ผู้ใดสิไปประกาศว่ากูไปลักปลาขอนนะ ผู้ดีเด้อเด้อ ไปให้ฮอดผัวพุ้น เจ้าบอกไปเว้าเพิ่นฟังพุ้นนะ แต่ผัวก็บ่ทันได้รู้ <laughs> ผัวเป็นผู้ใหญ่บ้าน ถ้าเว้าก็เขาสิจับเจ้าของ <laughs> แต่อยากหัวตัว เจ้าบอกไปเว้าให้อาจารย์ฟัง ข้อยก็มาก็คุยจักเด้ เจ้าไปลักปลาขอน <laughs> นี่ก็เลย เท่าใดปีแล้วเด้ นั่นแหล้ว ตายก็ตายง่ายๆ บ่ค่อยเจ็บป่วยปวดดอก พวกทรงฌาน เป็นตาเฮ็ดอยู่ <coughs> บ่เจ็บบ่ปวดดอก เฮ็ดไปเถอะ เนี่ย แม่ยายสมก็ยังตายแล้วเนาะ เนาะ แล้วจั่งซั้นแล้ว มันก็ค่อยสะสมไปเรื่อยตั๊ว ตายเอาง่ายๆ นี่แหม บ่ได้ป่วยเด้ เมื่อยม้อยๆ เข้ามันตายโลด บัดกูอยากตายยังบ่ตายอยู่ ห่ามึงนี่ <laughs> เอาผู้อื่นตายเบิด จั่งใดกูสิตายก็ยังว่าอยู่ โอ้ย กูตายแทนผู้อื่นซะ ยังว่าอยู่ จั่งซั้นล่ะ มันบ่เจ็บดอก นี่คิดเว้าถึงแม่ยายพีชแล้วก็อยากหัว สารภาพได้บัดนี้ โอ้ย บ่ฮู้จักปานว่าไปนำเด้อ เพิ่นว่า ฮู้จักฮอดเอามือไปลูบแต่ละตีนแต่ละตีน ผมมันย้านมันบ่คักกันว่า ลาวสิดึงเอาหญ้ามาเด้ เอาหญ้ามาปกปิด พร้อมเป็นธรรมดาบ่ เอาหญ้ามาปกปิด เอามือแจ๊ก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 ซาวไปเด้ แล้วเหลียวพุ้นเหลียวพี้ บ่มีไผเห็นออกไปแล้วบัดนี้ พุ้นล่ะ ไปแกงให้ผัวกินอยู่พุ้น บ่รู้จักได้ปลาขี้ลัก <laughs> ผัวก็บ่รู้ บ่กล้าเว้าให้ผัวฟังพร้อม เท่าใดปีแล้ว จนว่าไปนาบ่ได้ ลาวเฒ่าแล้ว จั่งมาเปิดเผย เดี๋ยวมาหาว่าไผไปเว้าให้เพิ่นฟัง ตาของก็บ่ทันได้กล้าเว้าให้ไผฟังจักคนเลยนะ นั่นแหล้ว สิไปให้ผู้อื่นเลยว่าไปเว้าเพิ่นฟังปะนะ ตาของก็บ่เว้า ผัวก็บ่รู้อีก ผัวลาวเป็นผู้ใหญ่บ้านตอนนั้น เมียผู้ใหญ่บ้านลักปลาขอน ไม่ใช่ผิด <laughs> จั่งซั่นเหรอ แต่จากหัวตัว นั่นแหละ ว่าสิตายก็ตายง่ายๆ พวกนี้ จะเฮ็ดไปเถอะ เฮ็ดจั่งใดก็ตายอยู่แล้วล่ะ ไผก็ดี ก็อยากตายบ่ได้กังวลในความเจ็บความปวดนั่นน่ะ พยายามอยู่กับจับจุดอุณาโลมให้ดีเถอะ มันบ่ธรรมดาเลย บ่ทันสิว่า เฮานี่เอาจากจิตสู่จิตอย่างเดียวเลย ควบคุมความคิดบ่ให้เกิดอารมณ์โลด เฮ็ดจั่งซี้ <coughs> นั่นแหละ จั่งว่าให้แต่ละคน เฮาบ่มีรูปแบบ เฮาบ่มีลักษณะ แต่เฮาคุมเอาทางในเฮาเลย เป็นวิธีที่ง่าย แล้วก็บ่บังคับ ว่ากฎเกณฑ์ เวลานี้ต้องเดินจงกรม เวลานี้ต้องนั่งเท่านั้นเท่านี้ บ่มีผู้ใดอยากบังคับไผ บ่มีผู้ใดอยากคุมไผ ตัวเองน่ะต้องควบคุมตัวเอง เพราะตัวเองมาเกิดเอง ตัวเองมาเกิดเองเด้อ ไผก็ดี บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้เกิด ตัณหาตัวเอง มาเกิดเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นลูก เป็นผัว เป็นเมีย ล้วนแล้วแต่ตัณหาเจ้าของเอง ความอยากของเจ้าของเอง การกระทำกรรมโดยการสมรู้ร่วมคิดด้วยกันเอง มันเลยมาเกิดเกี่ยวกันเอง เจ้ากรรมนายเวรกันเอง จักว่าล่ะ เท่านั้นแหละ มันสิไปมีอิหยังมาก ต้องเห็นหันเข้ามา พยายามควบคุมความคิดเฮาให้ได้ <coughs> การทำการทำงานอยู่ก็ซ่าง มันก็สามารถควบคุมได้ตัวของเจ้าของ มันอยู่ในเจ้าของ มันบ่ได้อยู่ในผู้อื่นเด้ บ่ได้เลือกเวลาเด้ แต่ว่าเฮาคุมตัวนี้ เห็นอันเฮ็ดหยังอยู่ก็ซ่าง ทำการทำงาน เวียกงานหยังก็ซ่าง เฮาคุยกันนั่นนี่อยู่ เฝ้าสังเกตอารมณ์ที่มันเกิดโลด มีการคุยกระทบกระแทกกระทั่งกัน ถิ่มให้เร็ว เห็นโทษของมันปั๊บ มันกลับมาเองดอก เห็นโทษ อย่าให้อารมณ์มันเกิดนะ แต่คนฝึกอยู่เรื่อยๆนี่ อยู่กับตัวเองเรื่อยๆ มันเกิดกำลังของมันเองดอก มันละของมันเองดอก เฮาบ่ได้ไปละมันดอก เฮาก็ค่อยๆรู้ไปหั่น เฮาบ่ได้ไปละมัน แต่เฮาสิรู้มัน รู้หยัง รู้มันกำลังสิไปเนาะ กลับคืนมาเนี่ย มันก็ละของมันแล้ว ส่ำนั้นเด้ แต่ว่าให้ทุกคนเอา <coughs> มาไว้ในกายเจ้าของเอง เอาหยังไว้อะ เอาความคิด คิดถึงลมมั่ง คิดถึงอุณาโลมมั่ง ความรู้สึกในความรู้สึก คิดถึงตัวจิตในจิตมันคุมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถือว่าจากจิตสู่จิตบ่ จิตในจิตนี่ การควบคุมนี่ สติเดิน สติกำกับจิต สติกำกับความคิดนั่นแหละ ที่จริงก็อันเดียวกันนั่นแหละ เพียงแต่เว้ามันเข้าใจซื่อ ว่าบ่เว้ามันบ่รู้เรื่องหยัง เอาวิมุตติมาเว้า เว้าบ่ได้เด้ ซึ่งลึง จักบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นก็เอาสมมุติตัวมาเว้า เขาเดินทางสู่วิมุตติตัว วิมุตติคือมันบริสุทธิ์แล้ว วิมุตติน่ะ มันเป็นชื่อมัน บริสุทธิ์ก็แม่น วิมุตติก็แม่น ธรรมธาตุก็แม่น ว่างก็แม่น บ่แม่นเว้าเอาเด้ เอาภาษานี่มาเว้าอธิบายให้ฟังซื่อๆ เด้ อุปมาอุปไมยเด้นี่ จั่งซั้น แล้วผู้ใดเคยทำผิดบาปหยังมาก็ซ่างเด้อ บัดนี้ กลับมาอยู่ในลมหายใจนี่ อยู่ในอุณาโลมมั่ง เฮ็ดอยู่แค่นี้แหละ บัดมันไฟว่างก็ว่างอยู่จั่งซั้น ก็ฮู้ว่าว่าง อย่าไปสงสัยในความว่าง เฮามีหน้าที่รู้ว่างซื่อๆ เด้ แล้วจะทำยังไงต่อ เอา ก็บ่ต้องไปทำอีหยัง อย่าสอดแทรกความคิดเข้าไปหาเหตุมันแหม แล้วก็หาผลมันว่าร้ายหรือดี ผิดหรือถูกเด้ รู้ไปเถอะ รู้ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย มันละมันละเอาเองดอก จั่งซั้น บ่แม่นว่าต้องตัดอย่างนั้น ต้องตัดอย่างนี้ดอก แต่ว่าก็ได้อธิบายให้เขาแล้วว่าเวลาเขาถาม <laughs> สังโยชน์คืออะไร สังโยชน์ก็เชือกผูกคอดึงขึ้นคือ จักบ่ล่ะ เนาะ ตาสิน <laughs> ก็อีหลีนั่นแหละ เครื่องร้อยรัด แต่จะบอกภาษามันน่ะ แม่นบ่ล่ะ สังโยชน์ เจ้าคิดว่าโตเจ้าเป็นโตเจ้า เจ้าคิดว่ากายเจ้าเป็นกายเจ้าน่ะ เอิ้นว่าสังโยชน์ อันนั้น อันลูกกู เมียกู อันนั้นผัวกู หมากู แมวกู นั่นแหละสังโยชน์ จักบ่ล่ะ หน้ากูจะผู้ใดก็อย่าไปใกล้ นั่นแหละสังโยชน์ ของกูนี่แหละ นั่นแหละสังโยชน์ จักบ่ล่ะ บักม่วงกระดันกู <laughs> บักฮุ่งป้อกู หวงไปเบิด อิหยังก็เลย มีเบิดนั่นแหละ ขนาดปลาลักของเขามายังว่าปลาอยู่นากูอยู่ <laughs> จั่งซั้นล่ะ นั่นล่ะสังโยชน์แปลว่าจั่งซั้น ความรู้สึกทั้งเบิดที่เข้าใจว่าอันใดอันใดก็ของกูนั่นแหละ สังโยชน์ สูนให้ผู้นั้น ซังผู้นี้ นั่นแหละสังโยชน์ ง่ายบ่บัดนี้ แต่ฟังความนี้บ่เข้าใจก็ไปตายซะ เนาะ ผูกคอตายโลด คือถ้าอย่าอยู่โดนนั่นนะ ถ้าอยู่จากนี้ไปฮอดตายน่ะ มันสิสร้างนรกขึ้นเท่าใดแล้ว มันอัดไว้ อัดไว้เด้ มันบ่ได้หายเด้ นั่นแหละคำว่าจิตใต้สำนึกน่ะ ตอนนั้นบ่ทันได้นึกถึงเด้อ เอิ้นว่าจิตใต้สำนึก เวลามันเป็นมันยังสิฟูขึ้นมาเองเด้อ พวกนี้เด้อ จั่งซั้น <coughs> มันคิดไว้ คิดไว้ มันทับไว้ ทับไว้เด้ อัดไว้ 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 จนลืมพุ้นละ จั่งซั้น <coughs> ผู้ใดบ่อยากเกิดนั่นน่ะ ก็อยู่ในลมหายใจนี่ อยู่ในอุณาโลมนี่ อยู่ในจิตในจิต อยู่ในความปัสสัทธิปราโมทย์นี่ จิตสิเป็นรู้สึกโล่งๆ กระทบนอก กระทบในก็รู้ เคลียร์ออกให้มันไว แต่ว่าคำว่าเคลียร์ออกบ่แม่นใช้วิธีหยัง ถ้ามันสิกำลังคิดไป กลับมาลมก่อน กลับมาลมก่อน คนผู้นั้นสิเข้าใจเองดอก คนผู้เป็นนั่นน่ะ คนผู้เฮ็ดเด้ ผู้คิดเอามันบ่จั่งใดมันก็บ่เป็นเด้ จั่งใดมันก็บ่เข้าถึงเด้ พวกคิดเอา พวกคำนวณเอา คำนึงจั่งซั้นจั่งซี้ เหตุผลตรรกะ ใช้เหตุผลว่าของเองแล้วคิดคำนวณแต่ของเอง เอาความเห็นแต่ของเอง มาเป็นไงแต่แสกเสือกไปยืนยันตัดสินผู้อื่นว่าแบบนั้นแบบนี้ไม่ใช่ไม่ถูกไปเด้ นั่นแหละ คนที่เขาเข้าถึงแล้วมันบ่มีผิดดอก แล้วก็บ่มีถูกพร้อม บุญก็บ่มี บาปก็บ่มีพร้อม เพราะว่าเขาบ่ถือเอา เขาปล่อยแล้ว แต่ว่าเขาบ่ทำลายหยังดอก เพราะเขาบริสุทธิ์ จักว่าบริสุทธิ์จั่งซั้น บ่ฮักไผ บ่ซังไผ เป็นจั่งซั้น บ่มีผู้หญิงพร้อม บ่มีผู้ชายพร้อม บ่มีสัตว์ บ่มีบุคคล บ่มีเรา บ่มีเขา มันบ่มีหยังจักอย่างแล้ว เท่านั้นเด้ มันบ่ได้ยากเด้บัดนี้ มันว่าง บ่แม่นคนขี้คร้านเด้ <laughs> ว่าง เป็นจั่งซั้น <coughs> สำนึกสำเนียกเด้อ ผู้ใดเฮ็ดอีอัน สมมุติว่าเคยฆ่าเพี้ยไว้เท่าใด จะได้เรื่องได้เป็นเพี้ยเท่านั้น เคยฆ่าไส้เดือนไว้ เฮายังไปรับโทษรับกรรมบ่เห็น เขายังเกาะปากห้อย สอดเข้าดัง สอดออกปากก็มี เกาะตีนคือเขียดนี่ก็มี เกาะขานี่ก็มี มีเบิด มันฮู้จักเบิดเด้ตอนมันไปรับนั่นน่ะ มันฮู้จักเบิดก็ยังว่าอยู่ อันตอนมันเป็นอยู่นั่น ธรรมดาว่ะ เอา เขาลงสู่น้ำเย็นธรรมดาซะก่อน สบายอยู่ทีแรก แล้วน้ำค่อยฮ้อนเดือดขึ้น เดือดขึ้น เดือดขึ้นตี้บัดนี้ แสบจนแสบตัวไปเลย จนตาย เจ็ดชีวิต มันธรรมดาบ่ ตอนอยู่นี่หั่น ปลาเข็ง ปลาเข็งน้อย <laughs> อีหลีนั่นแหละ เฮ็ดแบบโหด จักว่าพวกนั้น ถ้าฆ่ากินโดยธรรมดา ก็ยังธรรมดา บาปนั่นเป็นเปรียบเสมือนว่าสะเก็ดไฟผงใส่เด้อ ผงใส่ตามแขนตามหยังเฮา หรือน้ำฮ้อนสะเก็ด น้ำฮ้อนประเภทคือจั่งน้ำมันเด่นใส่ป๊อกแป๊กจักหน่อยน่ะ สิบคันๆ พวกนี้จะสดใสกันไป แต่ถ้าเจตนาอีกอย่างหนึ่งโดยความโหดเหี้ยมเกินไป ได้รับไป สิไปฝากทางคน ผู้ใดฆ่ามดไว้เท่าใดระวังดีๆ <laughs> พวกแง่ไข่มดแดงนั่นนะ บัดเขาไปลมพัดเฮือนเจ้าของฮ้างมานั่นน่ะ เนาะ โวยวายฟูมฟาย จักบ่ล่ะ ลมใหญ่มันมานี่เนาะ พัดเฮือนฮ้างเฮือนเพ ไห้ฮ้องขึ้นเด้ นั่นแหละ พวกไปหาพังเฮือนผู้อื่นนั่นน่ะ พวกขุดปวก เอานางปวก พวกไปแง่ไข่มดแดง เอานางปวกไปใส่เบ็ดเด้ แต่เคยเฮ็ดบ่ตาสินเจ้า เฮ็ดอยู่บ่ จั่งซั้นแหล้ว หลายๆ อย่าง แต่สิเว้ามันหลายโพด แต่สิเว้าอันที่เฮาเห็นฮู้มานั่นนะ ไปแหย่ไข่มดแดง ได้น้อยได้หลาย เอาแป้งมาใส่ลั่นออก แต่มันมากัดกะโถทั้งสูนทั้งด่ามันนะ อุ้ย มึงตายตอนนั้นทำไม มึงลงนรก จักว่าล่ะ <laughs> ความจริงเด้ นั่นแหละ น่าสลดใจบ่ พวกเจ้าปีนกันไปปีนกันมาเด้ ตะกี้เฮาก็เป็นมดแดง บัดเฮามาเป็นคนแล้ว เฮาก็ฆ่ามดแดงพวกนี้ กินไข่กินลูกมันแบบนี้ ปีนกันไปปีนกันมา มันบ่เบื่อบ่ เดี๋ยวจั่งซั่นล่ะ อีโปมมึงอยากไปเป็นขี้โปมบ่ <laughs> มึงยังมักขุดขี้โปมอยู่ <laughs> มันเลยเปิม เอา สมาทาน